เราเลี้ยงไหม
ฟังเสียงเพลงจากมังเล็ก
เออแมนอีหลีตัวละเนาะข้าข่อยตายอีหลีคือที่เป็นแต่จากหัวแต่ละหัว
เนี่ย นั่นว่าเศร้าว่าว่า
โอ้ยมาสิเป็นตาอายคนแห้งแต่วู้เว้ยโอ้ยจะมุมมือห่างๆแลนพาบ้านเดี๋ยวบัดนี่แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิไปอายยังก็จะตายทั่วโลกตัว
ทั่วโลกสติเจ้าบูจักที่ที่ตาโอ้เขาเจ้าตายเป็นแต่จะอายดีเด้
เออ
ตายยังไง
อะไร
สมมติพ่อเขาใจขาดปั๊บเดี๋ยวเขาเจ้าสิยิงปืนกันฟ้าโป่ง
เออ
ไทบ้านข้างเพียงสิหุ่มบึ้มกันมาแก้ผ้าแก้แพ้วอาบน้ำนี่ละมองข่อยอายคน
โอ้ย สิไปอายเฮ็ดหยังเพิ่นอยากให้ผู้ดีได้ซ่านนะเพิ่นก็แก้เสียแก้ผ้าอาบน้ำปะแป้งแจ้งตัวให้มันตัว
เออ
โอ้ยยังมาหวังดีกันจ่อๆจังสี่ถั่วหาเว้าแต่แต่ข่อยอาบน้ำผู้เดียวก็ยังบ่เลียวเบิ่งเจ้าของได้เดี๋ยวนี้เทียตัวจีบตัวแดนโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า เป็นแต่อยากอายอีหลีเด้บ่บ่ธรรมดาเด้
ไอ้ยังไง
พ่อใจขาดแบบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเฮาปิดกระดุมทั้งหลังไปเด้บ่แม่นพี่บ่าไปหานุ่งตัวจีบตัวแดนเอาเฮาไปว่างไว้แคบแคบ
อืม แคบ
เปลี่ยนสองแผ่นพอกวงวิดหลังเฮาดินี่ กดวิดพอดีว่าทั้งตีนทั้งหัวพอดีพอดี
เออ
สิปากสิคุยน้ำมูก็บ่ได้แล้วหมู่พวกเสี่ยวเฮ้ยก็หักซุ่มเคยเว้าเคยจาเคยอยู่กินกันขึ้นมาหากันวุ่นวุ่น
เป็นยังล่ะ
ระยะนั้นแขกมาหาดีดีก็อยู่
เป็นยัง
บ่ได้เว้าเลย
เป็นยังไงบ่
เขาเจ้าอมเหรียญบาทไว้
อ๋อ
ย่านมันฟิวเพิงอัดอีก
โอ้อันที่เพิ่นให้นั่นหมายก็ว่าเพิ่นนี่เอาไปใส่ในศาสนาซั่นเด้
เอาให้ใส่คือบ่ใส่มือพี่
เงินเหรียญบาท
ปากคาบไปขาบขายซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สันบอก
โอ้
ไอ้ตัวที่เหรียญบาทไหลเขาข้อนี่บ่มิดซิลีพุ่นติ
เออ
อ้าวเว้าเศร้าๆหวังดีอยากให้กันใส่รีบก็บ่ใส่มือนี่จังมือนี่ก็ได้ตัว บาดย่ำสิลงเฮียนมาดูบัด
นี่เลย
เฮ้ยให้ก็ว่าห้องคนขี้ข้านย่าง
เป็นยัง
หามซีพุ่น เพราะเน่นจูงละหุยจูดกระโพกไล่ก้นวื่นวื่นโอ้
โอ้ยอันนั้นมันเป็นประเภทนี้ครับ
ประเภทนี้ที่ผู้เขาเจ้าบ่จักเจ้าเห็นไหนเอา
นั่นแหละ
สิถามมันแม่นหามผู้ใดล่ะสูหามเท่านิ้งนองแล้วโอ้ยข่อยเสียวนาไว้ใส่ มาคิดว่าคักนั่นหามข่มทงใบไว้เขาหกพี่ปลอกปับไปฮอดแล้วไปกองไว้เบืองบ่คือจังจังให้เฮาตายแต่โดนให้กองฟืนนั่นแหม
เออ เออ
ไปฮอดเราแทนที่จะว่างไว้ดีเพราะว่าเนี่ยหามเฮาอ้อมมันสามหอบมันก็วิ่นที่เราเฮาอยู่ในกระโหลกนั่นว่าล่ะวิ่นเลยบัดที่ว่างเพราะว่าที่ได้จับโยนจะ ตึงตึงสามเที่ยวบนหัวตกหมอนโอ้ย ว่างคือพี่เข้าขลึขลึโอ้ยกระสอกเลือนมาแต่เอ้ยแคบๆเนาะมันนี่แม่แล้วต้องมาหักกันตะปูพ่นข้างสิมีหอดบ่พับเด้อหงายหนาวขึ้นมัน พระนี่แหละนำก่อนหมู่เลย
น้ำยังน้ำยัง
น้ำมะพร้าวเลยเทใส่แหม เทใส่เทใส่น้ำมะพร้าวเขาดังมันจะอดจามเลย นี่แล้วเรามองเหรียญบาทกับเพิงมันจะฟ้องปิ้งจากบ่ พ่อให้เรียบร้อยเอาขึ้นข้างทั้งกองไฟเลยกองฟืน
เออ
เมียเขาเมาลูกเขาผัวหักเขาแห้งไฟต่ำก้อนหมูเลยเดี๋ยวนี้
นี่แหละ เออ
ต่ำก็เพราะไฟลุกบึ้มๆพักแลนเขาได้บ้านปล่อยเฮาอยู่ผู้เดียวคงพี่หลอกผู้ใดสิว่ายานพี่หลอกเอา
โอ้ยตายแล้วมันไม่ย่านผีหลอกหรอกครับ
บ่ยานแต่ที่เจ้าข่อยมันยานมาตั้งแต่มือเกิดก็พี่หลอก
ตายมันไปย่านอยู่
บ้านนี้บ่น้ำใจเพิ่นนี่มันย่ำมาเศร้ามาอีกเด้บ้าน
ไม่
ทำท่าเป็นห่วงแต่ละวัน
เออ
หาคู่ได้รวยรวยต้องกวนเพิ่นน่ะ
เออ
หาผู้น้ำถามกันสิไปยังไหนไปมอดไฟโอ้ยคันมอดก็บ่มอดตั้งแต่มันลุกที่แรกพุ่น
เออ เอา
เออ
ยังขี้ท้อยอยังสิมามอดอยู่เด้เนี่ยมอดเอาขี้ยาหาได้วัน
เที่ยหายังไง
เสาะเสาะสิมันหาเงินนั่นตัวคือ
หาเหรียญบาทน่ะ
เพิ่งจมเนี่ยเดี๋ยวนี้
เ
อยู่ไสละสู
ออ
อยู่ไสละสูนี่หยังเหรียญนั่นแล้วล่ะมัน มึง คันบ่ได้มึงดูแล้วปล่อยค่อยปล่อยแข้งหาสัวใส่นั่นฉี่ตักมาไก่ขี้ที่บ่ใจกว่างใจควงบ่ปันลูกปันหลานโอ้ยคันอยากเฮาให้ใส่ปันพี่น้องเพียงบ่ให้เฮาเป็นเจ้าเครื่องกระตาผุนเงินนั่นแม่สิย่างแก่ตะวันเขาย่างเขาลงอะไรตัว
เออ
โอ้
พอ
นี่
บ่มเท่านั้นนี่บัดพอแล้วแล้วปั๊บ
เออ เออ
เฮ้ย คิดเบิ่งจังนึงก็อีกแต่อยากอายคนอีกเด้นี่
เอาไปแล้ว
เออ
บ่ปล่อยแล้วเขามาคอยตายเลยเขาบ่เอาดอกแน่เศร้าๆคอยอยากอายคน
นี่เจ้าสิเฮ็ดจังไหนสั่น
คอยที่ย่างไปเอาเอง
ห่วย
เอา
นั่งไปตายเนี่ย
เออ
โอ้ย
จังไดเดี๋ยวนี้
ปล่อยอย่างเดียวนี่
ย่างไปจังไดเดี๋ยวนี้
เอาก็ย่างมาธรรมดาเฮานี่แหละเว้ย
โอ้ยเศร้าแน่เศร้าแน่
เฮาก็กะการไว้ตัวของเจ้าเวลาเฮาสิตายเฮาก็ไปจัดการไว้ตัวทุกสิ่งทุกอย่าง
กาอย่างนี้ จัดการยังไง
เฮาก็ไปกองฟืนไว้แต่เว้นเลย
เออ
กองไปโดดพอก นอนหลับไทยบ้านเขาจะนอนหลับบ่ได้ลงเฮียนผู้เดียวเลยเฮามันไทยย้อยไทยย้อยความทงไปเลย
เออ เออ พูดนะ
พอไปฮอดปั๊บ กองไฟเฮาก็จูดปึ๊บไฟลุกบึ้มๆเฮาก็นั่งผิงเฉย
ว้าย
คันไฟสิมอดเฮาก็ตอดเขาจูดเขาคันสิฮ้อนแน่เฮาก็ถอยออก
โอ้ยมันแม่นคนตายตรงนั้นน่ะ
ยัง
คนผิงไฟตัวนั้นน่ะ
เอาขอยก็ยามมันใหม่เจ้าของไว้เนาะ
โอ้ยตายแล้วไม่ย่านใหม่อยู่
บ่ยานจะได้แต่ปิ้งปลายังยามมันใหม่ยังพีข้างเด้
ยังมาปิ้งปลาตายแล้วมันไม่ความรู้สึกหรอกไปหาเบาไหล
บ่บ่ข่อยมีอยู่ดอกเอ้า
เจ้านั่น
บ่บ่เว้าแล้วเว้าแล้วก็แล้วไปเว้านี่ทีมนี้คันข่อยยังมีชีวิตอยู่จ้างข่อยก็บ่ตายแท้ๆ
หือ ก็แมนยุ่นละ
บ่บ่บ่
หือก็ย่องให้แน่เสียงดีเสียงดี
บ่อีกก็ดี
เอาหยัง
อืม
เสียงเจ้าจะไปเสือแท็กซี่เสือข่อยผู้ฟังน้ำกันเพียว
เอา
ที่เจ้าห้องมาน่ะเนาะ ถ้าเครื่องเสียงบ่ซอยเสียงเจ้าผู้มวลปานเหนียว
เอา
ลองเจ้าไปห้องเสโลโฆษณาขายน้ำปลาดู
อืมมาสิไปอยู่หุ่นเนาะบัด
เจ้าว่าไปฟังเครื่องเสียงนั่นบ่คือกัน
เอาไปเลย
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเด้อเข้าบ้านได้โฆษณาจะหนวกหู
สบายฮะ
สวัสดีฮะพี่ป้านะอาที่ต้องการน้ำปลาไว้ใช้ในครัวเรือนนะฮะพี่น้องที่อยู่ทางด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาขวดขาวขวดเปล่าคืนขวดสามบาทนะฮะน้ำปลาดีมีรสชาติปรุงสะอาดกลิ่นหอมต้องน้ำปลาตาหอยจิบจี้นะฟังกันเลยวุ่นวุ่น
น้ำมันกาด้วยนะฮะมาแข็งเนี่ยเขาเนื้อตาต่อตาเด้อหมอ
เออนั่นแหละ
คู่แรกหมานะหมาแรกคู่เด้อ กัดกันน้ำทางวุ่นวุ่นเลย
เออ
นี่แหละครับเปรียบเทียบฟังว่าเครื่องเสียงบ่คือกัน
สวอเขาใส่อยู่ไหมยังสัน
ที่เขาใส่ในยี่ห้อตุลาครับเสียงดังฟังชัด
ไม่ไม่ยังก็
ตุลาครับ
ยี่ห้อตัวล่ะ
ครับ
มันมาคือมวนแต่เนาะ
บ่มวนจังไหนคนบ้านเฮาเฮ็ด
ข้อมูลนี่
โอ้ยศอกท้องตาบสวงเจ้าบาทเอาเว้ยเขาบอกเรื่องตาย
ฟังยัง
เขาเศร้าบอกแต่โดนแล้วเขาบอกเรื่องเครื่องเสียงตัวมันพี่บ่าบอกสิ
อืม โอ้ยข่อยบ่บ่เลี้ยงตายเด้อข่อยบ่เป็นบ้าคือเจ้า
ยัง
เออ
มีแต่เจ้าเราเป็นบ้าบ่เลี้ยงตายสิไปตายเองโอ้ย
เนี่ย เจ้าบอกเรื่องยังสัน
ข่อยบ่เรื่องเครื่องเสียงนี่แหละข่อยว่าคนบ้านเฮาเฮ็ดนี่
ตายซะไม่มีงิงอยู่ในหูข่อยนี่สัน
เจ้าเป็นบ้า
เจ้าเป็นบ้า
เจ้าหูจักอยู่สันที่ผู้ใดนี่
หูจักอยู่คุณธวัชชัยบ้านอยู่กาฬสินธุ์อำเภอย่างตลาดนี่ครับ
โอ้ อืม
ใส่เฮ็ดอัน
ผลิตผู้ผลิตเครื่องเสียงออกมาขายนี่
ใช่บ่
เออเรียนจบจากมหาลัยขอนแก่นเฮานี่ตัว
ที่
เออไปเปิดบริษัทอยู่ภาครัฐกรุงเทพ
โอ้ยมาจากใดแต่เนาะมามวนแต่เนาะบ้านนี้มา
อยากได้บอก
เออ
ไปซื้อบ้านเพชรพิณทองครับท่าวังหินจังหวัดอุบล
โอ้ยพี่บ่าเอ้ยเฮ็ดอยู่พหลรัฐแล่นไปซื้ออยู่บนพุ่น
อ้าวเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายในภาคอีสานเฮาเออ
ใช่บ่โอ
ยังบ่พอเลยครับ
้ เนี่ย
ส่งไปขายของประเทศนอก
ไผเลยสิเสียค่าเครื่องบินน้ำไปซื้อไก่เท่าไรนี่
โอ้ยบ่ไปซื้อพุ่น
สมัยสิไปขายพุ่นซั่น
มันเอาไปขายฝรั่งเขาใส่
เนี่ย
คนประเทศนอก
ที่
ฝรั่ง
เออ
ทั้งพุ่นเขาจะบ่มีบ่
มีอยู่ของเฮามันดีเขาต้องส่งไปอวด
สมัย โอ
ส่งไปโซ่
้ อืม
ไม่เขาย่องคือยังในตัว
เนี่ยย่องนี่ติเหรอ
ย่องว่าเครื่องเสียงเฮาดี
ฮะ
ไปขายประเทศใดเขาก็ย่องยังว่า
เอ้แต่ดีใจแต่
อืม
เออเขาว่าคนไทยมีฝีมือคนไทยก็เลยหนาทอกระด้งยังว่า หน่อย
เกินไปพูดเด้อหน้าท่อกระด้งเต้นหน้าข่อยซ้ำนี่ข่อยก็ขี้ข้านล่างสิลมสิตายแล้ว หน้าท่อกระด้งมันคิวสิว่าซ้ำทุบเข้ามุนตี บริษัทได้ละเขาเฮ็ดแป้งขายให้เอาแป้งป๋องว้าถ้าทีละเทียทีละเหมือนเครื่องคุ <laughs> โอ๊ยบอกมาแล้วข่อยเว้าเรื่องนี้ข่อยจะให้ก็จังว่า
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน
ให้ตัวเว้าเรื่องหนาใหญ่วะนี่แหม่ใหญ่ใหญ่เกินประมาณเว้ย ถ้าแป้งเทละเทียแป้งป๋องซ้ำกับคู่บริษัทได้มีบ่ดอกซะนอกจากปนแป้งเขาเจ้าเด้อท่าเอง สิไปอัดน้ำให้น้ำหน้าสมมุติว่าเช้าหน้าดีดีโอ้ดีใจได้แข่งเสียงมันเทียงดีได้ฝีมือคนใส่
เออ
หนักนางงวยสินาที่ว่าโตกันแท้ตายแล้ว <laughs> สิเขาเฮือนมันนี่มางว่องกบมางไม่มาได้เขาสั่นเขาบ่ได้เด้มันแคบแว่นตาที่ทุบทิ่มเมื่อเรามาใส่บ่ได้ดอกมันหนักใหญ่โพด มันใหญ่เกินประมาณสิไปใส่มาใส่โอ้ยลำบากหมู่พวกเซี่ยวเฮ้ยเคยหักเคยพอหนาเข้าตากันสิแล่นจับมือบ่ได้หนาส้นกันก่อนโอ้ย
โอ้ยมันโมเมนต์จังสั้นเด้เดี๋ยวนี้
เสียงสุแมนกระด้งน้องกระจอได้นั่น
มันโมเมนต์กระด้งกระจอ
แต่ว่าใหญ่ก็เขิงตัวละวะ
โอ้ยอันนี้เพิ่นเปรียบเทียบว่ามีหนามีตามีสื่อมีเสียงคำพังเพยคำเปรียบเปยซื่อๆ
เออ มันบ่มีหรอกคนหนาคนทอกระด้งกันนะ
โอ้ยเจ้าคือเลื่อยหอดพุ่นสั่น
เฮ้ยอย่ามาข้ามเปรียบเทียบให้ฟังซื่อ
ที่เออแมนเลสนันจงภูมิใจในฝีมือคนอีสานครับผลิตเครื่องเสียงมาใส่ใส่ยี่ห้อประตูล่าเสียงดังจังสี่
ครับ
ๆครับ
ครับแต่สังเกตด้วยนะครับ
มีหูหิวคือถุงกระดาษไหม
ว้าย
โอ้ย ว่ามันสังเกตมีหูหิวหรอก
ข่อยว่าว่าถือตีนี้ก็ได้
บอ
อยากเว่า
สังเกตตัวภาษาอังกฤษมันมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นแหละครับ
อยากเว่าน้ำเขาให้ เอาคือเขียนหน่อยก็ไปเขียนอ้อมเนอะดัน
เขียนหน่อยมันจะอ่านไงเขียนอ้อมจะย่างอ้อมอยู่บ่
สี่ตัวอ่านบางเลยมัน
เออ มีภาษาอังกฤษด้วย T U L A ตุลา
ตุลา
เออ ตุลาที
ครับ
นี่ขนาดผลิตยี่ห้อตุลาได้ครับอีกเทือผลิตยี่ห้อพฤติกิกาที่ทำไรเอา
ไว้
เอา
เปิดน้อยเดียวขีในไส้ไหลฮอน
โอ้ย
เท่านี้
เฮ้ย
กระเทือนหลายจะคือว่าท่านว่าไม่แล้วสัมซะ
เจ้าเบรกข่อยสิมีโอกาสโฆษณาน้ำเจ้าจังเทียที่ข่อยก็เริ่มตั้งแต่พี่โต้มไปมึง
โอ้ยเศร้าๆคุยไปว่าท่านท่วมทีบท่วมแดนไปเพิ่นว่าเสียงนี่มันดีพะนะพวกนี้
ผู้ยัง ยัง
เพิ่นว่าแท็กซี่ย่องว่าเพิ่นเสียงดี
ก็ดีไปนี่แหละ
เสียงเจ้ามันงานโพดเด้วังหันคอยฟังอยู่
เอ้ยเดิน ดนตรีเรียนย่ามันจะต้องงานขั้นดนตรีไหวเขาก็นี่ก็ต้องมั่นเขาก็นี่อีก
ว่า
เมียนบ่
เออคนละอย่างสิล่ะ
ไว้
เรียนได้บ่
เป็นน้ำดนตรีดีนี่บ่
เออเรียนได้บ่ เป็นน้ำดนตรีตัว
เอาต่อไปไปไป
ไว้ไว้บ่
มาฟังที่บ่คือเก่าเด้
แน่ คือบ่ห้องฮะนี่
หยัง
เจ้าคือบ่ห้อง
ห้องหยัง
ห้องเพลงกันแล้ว
เอาดนตรีซ่องเลยทีนี่
ซ่องแล้วห่วย
ฟ้าที่ตัวก็มาไหวโพดแท้
เป็นจังได
ปั๊มปั๊มโอ้ยผู้ใดที่ไปห้องน้ำท่านนี่
เป็นไง
แม่นอยู่บ่
โอ้ยให้โอ้ยมันห้องน้ำท่านเขาก็บ่ห้องดอก
มันเป็นยัง
เป็นหยัง
เสียซื่อๆบ่ห่วยสิเป็นหยังห้องเพลงบ่มีหมองให้เฮาเซาหันใจซ้ำวันนี้
เออ
ห้องเพลงซื่อๆม่วนๆเครื่องสูบน้ำเพราะสิเลี้ยงได้เลี้ยงเอาให้ เพื่อกินเขาในแล้วล่ะใส่
เป็นได้กินข้าว
เปล่าแล้วบ่ดีเด้
อ่า
จำปนปั๊บโขปากปั๊บเพราะท่านหย่ำคือเลยฆ่าข้อตายซ้ำ
โอนไว้โพด
ต้องเอาแบบพอดีดิเออเดี๋ยวเจ้าสั่งไว้ข่อยสั่ง
แต่พอดีว่ะ
ทั้งใส่ เท้าเท้าโอ้ยแกเรียบเซ้ยเลย เฮ็ดแบบพอดีห้องแซ่บๆกับปากเกี้ยง โอ้ยยังก็ปิ้งแป้งปิ้งแป้งคนละเพชรเลย เออจังหวะพอดี นี่ สิบหกปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งชัง และคมคืน สิบหกปีที่เธอและ
เอาเนี่ย
เศร้ากันเศร้ากัน
ฉันที่เคยรักกัน
ไอ้น้องใส่โอ้ยรับหูรับตาเลยนะเพื่อนมาเนี่ย
ยัง
เศร้าสักก้อนมันบ่เถือ
เอาคือปอกปอกโอ้ยถือจะลุยลูกเดียว
โอ้ย มึงนี่ให้ห้องแห้งๆซะเถอะลุยลุยหรือหอดปักไตแล้วบัดนี้เอา
มันผิดสำเนียงเจ้าห้องมาแล้ว
พิษก็ห้องเปลี่ยนใส่แล้วนี่
เปลี่ยนใส่จังไง
บอกขึ้นสิบหกปีของผมหลังมาตีจะว่าต้องซอยข่อยมันสำเนียงปักไตก็ห้องสิบหกปีท่านองปักไตใส่แล้วเด้โนล่าตัวนั้น
โอ้มันเป็นน้ำดนตรีสันบ่
ครับ
ดนตรีประเภทใดขึ้นมาเขาฮับได้เบิดสันบ่
หับเลย
ห้องได้หมด
ได้หมด
ห้าเขาตีระนาดมาได้ครับ
เขาก็ห้องลิเกสิบหกปีใส่รถเลยเว้ย
ห้องใช่
ก็ห้องใส่นี่แล้ว ระนาด
ระนาดมา
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง และคมคืน
คือไปเตะจากหัวแต่ว่า
ไม่ยังล่ะ
เจ้าคือห้องได้
เจ้าหัวเตียวหันน่ะ
ก็เคยหัว
วันมาเฝ้าแห่งคูใส่สังกะสีเว้ย
เจ้าคือห้องได้วะ
เอากะตีระนาดมาห้องห้องลิเกไป
ห้าเป็นยังเป็นห้าเป้าชั้นมาเลยบาด
เอาเขาก็ล่ำสิบหกปีใส่รถแล้วเว้ย
เอาล่ำเลย
สิบหกปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งสัง และข่มขืน โอ้ยสิบหกปีที่เธอและฉัน
เศร้าเนี่ย จะเป็นว่าวันว่าหวัน
เอาก็โศกสันพระนาคเป็นพ่ท่านหอดมองน้ำตาคอยย่อยซื้อๆได้นี่
โอ้ย แต่ว่าได้เบิร์ดสุแนว
โมได้นะเว้ย
เป็นยังเป็นห้าพนราชนาเทศมานี่
อ๋อเขาประเทศสิบหกปีใช่โลดแล้วเว้ย
เทศแบบนี้นะบ่
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น
สาธุขี้กากมากินปากคนนี้เด้อ
กายให้มันกินที่เขากินมันก่อนตี
บาป ไว้ มันไม่โตได้ขี้กากไหมห่วย
อือแสบคือสิตายนี่ เอามาตำใส่บักม่วงหน่อยเด้อเข้าขัวหัวหอมอย่าไปใส่ดอกปื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นแม่งกินหุ่นบ่ครับ
เขาก็จีนู่นเขาเอินจีนู่นอยู่ดอกเว้ยเห็นว่า
อันจุดจี้หรอครับว่า
โอ้ยจุดจีเขาก็ว่าจุดจีนี่โตขี้กากได้เดี๋ยวนี้
เรื่องให้ขอถามเนี่ย
ยัง
มันเป็นตัวยังไง
เออปีนึงมันที่มีมีโอกาสมาให้เขากินเท่านึง
บ่
เอาตังค์ไปติดเลยเหรอ
พ่อกันเอาตังค์ติดไว้หัวจักแล้ว
ยัง
เคยหัวจักแล้วเอาตังค์ติดเคยกินอยู่
เจ้าเคยกินบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
อักกินสองคนเลยแท็กซี่นะ
มันบ่แม่นขี้กาก
ยังอยู่ในวัดนี่เลยนี่
เอาตังค์มาติดแล้วแม่งจักจันตัวนั้นแม่
มันอยู่ในวัดน้ำกกโพกกสำสากกม่วง
โอ้ย
โอ้ยมันมาอยู่ในน้ำวัดนะครับน้ำโคกน้ำปลากกจิกกห้างมีหมด
กกขัน ใจ
เออ
นี่แล้วจักจันนี่แล้ว
โอ้ยคนละอย่างนะมั้งก็คอยบอกนี่
คนละอย่างจังไหนเดี๋ยวนี้
ตัวคอยว่าในห้องเป็นนี่นี่
ห้องจังไหนอ่ะ
ห้องเงี้ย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 
โอ้ยกันนั่นละ เด็กน้อยก็หูจักจะมันงงเอาเตาตุนเจ้านี่ก็ได้
เออ
นั่นละยังนี่
เท่าพ่อตายเอาจักจันนั่นน่ะห้องเงี้ยนั่น
ตัวจักจันว่ามันตัวขี้กาก
เอ้าว่ามันตัวขี้กากที่สัน
บัว
โอ้ยนอเสียดายแล้วว่ามันตัวขี้กาก
เฮ้ยขี้กากบ้านสำราญนี่มีตัวแล้วนะ
หา
สร้าง
บ่อยู่ในขี้กากบ่มีตัวที่สัน
มัว
บ่
เนี่ยบ่มีตัวย่านหาสแตกยาวสัน โอ้ยคนละตกใจมั้งเว้ย
โอ้ยเขาก็ยานแต่เขาไม่ตัวเขาไม่ตัวเขาพยานกันดอก
เออ
เมื่อเจ้าบ่ย่านเจ้าของมีตัว
ไข่แห้งพยานจักเม็ด
สั่นย่างไปตำห้างต้อยไปเบิ่งเจ้ามือนี่เด้อสั่น มันตอดสามแม่ตอนไหนสิบ่ไข่อยู่เครื่องเดือนมันทีว่ามันข่อยเลี้ยวยันห้างต้อยอยู่กลางมุงรัดเราข่อย ย่านคือจิตตายมันตอมันตอดมันคอยเบิ่งซ้ำควันตกซิวตีที่นึงหมุนตัว
อุ่นไปได้เมื่ออร่อย
อีหยัง
มันคุยทับมูเจทับมู
ผู้หยัง
ขนาดคอยนี่นะห้องสารพัดไหนคอยยังมาห้องเอา
เอ้ยเจะจะบอกเลยต่อปนาว่าสารพันขอยได้หัดสารหมื่นพุ่น
โอดว่าเนี่ย ว้าย
เอา สารมืนมีอยู่
มันมาจากไหนสารมือเนี่ยเออว่าไหน
สารหมื่นอ่ะ บ่ได้อีหลีติมาเจ้าโอ้ยก็เริ่มต้นมาแต่สารพันพี่ลาก่อนฮอดสารหมื่นก็ได้สารหมื่นติ
บ่ เออว่างไหน
อิติปีคือเดือยไก่น้อยโสภควาคือแห้งตากปี นี่แล้วเขาเอิ้นสารหมื่นเออ
เท่านี้วะ ว่ายันขี้กากินบ่มีเท่านี้ได้เท่านี้
เอาเอาก็บ่แม่นคือเขาแซมเปิลให้กันมึงนี่
โอ้แซมเปิลนี่บ่โอ้อย่ามาคุยอย่ามาเกลียดทำมูลจะห้องได้ซ้ำนั่นแล้ว
เออน้อยๆนะห้อง
นี่นี่น้อยๆห้องได้ซ้ำนั่นอย่ามาคุย
มันบ่แม่นทำนั่นเด้ประเภทเพ่งเพ่งเรือเพ่งซอยเพ่งโคราชล่ำตัดรุด
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพลงเลือดอะไรบ่
ได้เลยเว้ย
แต่อีนี่เนี่ย
เออ
แซมเปิ้ลเคยฟังจากบาทนี่
โอ้ยให้เคยห้องอีหลีซะ
เอา
บ่
เนาะ
เออห้องนี้เดี๋ยว
เออเอาหอย
เพลงเลือดเด้อ
คอรอเออคอรอแคลมันบ่จบเนาะ
เพลงเลือดเพลงเลือด
เออ
มันจบมันจังจังมวน
ฟังเพลงเลือด
แต่มีลูกคู่ได้ล่ะ
คู่ยังไง
ต้องเพ่งเลื่อนเพ่งมูครับฉะนั้นต้องมีซอยมีลูกคู่มันยังมวนทำให้มวนนะ
ค่อยเคยได้ยินอยู่ตัว
ว่าให้
เออ
ซอยซอยกันนะ
เออสวย
ต้องใส่กันต้องซอยน้ำกันเด้อเดี๋ยว
คอยสิว่าน้ำกลนออกคอยบ่ทันได้นะ
เออนั่นแหละคอยที่เป็นผู้คืนเองเนาะ
แต่ว่าก้อนหลด
โจะทิ้งนังนังกระทังทิ้งนังเนิดพ่อเดินหน้า ลูกเดินกลางแม่เดินหลังเดินตามกันเป็นพืชเชิบ เอาเชิ
เอาเชิ
บ
บเชิบ